อ๋อหายไปไหน
มันหายอะแม่
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ YouTube มันเป็น cap lock ป่ะ โอเค เดี๋ยวหนูหาแป๊บนึงนะคะพี่เข้มมันชอบเด้งออก
เอยังไงเดี๋ยวนะ
โอเคมาแม่ต่อ
โอเคเดี๋ยวนะ
ทอทหารอยู่ไหนอะคะแม่
ทอทหารอดทน ไหนพี่นิวอยู่ไหน อ้าวแล้วพี่นิวไปไหนล่ะพี่นิวหายไปไหนล่ะเข้ม
พี่นิวบอกไปตามมุก
อยู่ไหนวะ
โอเคได้แล้วค่ะพี่เข้ม อ่ามามีมา My God
พี่ตั้มก็หายไปเลยอ่ะเชิญพี่ตั้มไปพี่ตั้มก็ไม่ยอมมา
เขาไปเข้าขับเฮาส์เปล่า
พี่ตั้มเหรอเออพี่ตั้มโดนดันอยู่แต่ขับเฮา
Why is my computer so โอ้พี่เซนโซมาแล้วมามี
โคตรน่ารักเลยอ่ะเพลงเนี้ย
เป็น
ตัวพี่ไม่มีลุยวิกตองพี่นิวมาแล้วครับ
อ่าพี่นิว
มาร้องว่าพี่ไม่มีหลุยส์วิตตองมีแต่มีก้อนโต
แม่ เข้มตลกมาก
ฮะ
นิวอะนะ
ทำไมอ่ะ
จำได้ว่านิวมีเบอร์มุกใช่ไหมเดี๋ยวก็อุ๊ยจะโทรหามุกปรากฏอ๋อลืม
เออ ใช่
ไม่ได้เมมเบอร์มุกไว้ <laughs> ไม่มีนี่ก็เลยทัก
อ้าว โทษ
inbox ไปแบบมุกทำอะไรอยู่มา live ไอ จี กัน ทิ้ง
ฮะ
หนูมีไลน์พี่มุก
ไว้แล้ว ทิ้งข้อความไปแล้ว
ขอไลน์พี่มุกไว้
ทิ้งข้อความไปแล้ว
ขอตอน ที่จบอ่ะแม่
หนูมีไลน์พี่มุก
มีไลน์พี่มุก
อ่ะงั้นหนูไปโทร
แต่หาไลน์ไม่เจอ
ปวดหัว
ครับ
ไม่เป็นไรทิ้งข้อความไปแล้วเดี๋ยวนางเอก เดี๋ยวนางคงทักมา
ไม่เป็นไร ฟังแล้วพี่เข้มก็รอ
อ่ะพี่นิวค่ะร้องเพลงนี้
ไหนฮะ
Oh my god
พี่ร้อง
Mommy, it's like a song that it's a rap and
มีแต่นี่ก่อนโต
มันเป็นแบบ ตองมีแต่นี่ก้อนโต เงินน้องคงน้ำตานอนพ่อต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด
เออมันชื่อเพลงอะไรคะนิลิน
ทนทน
ทอ ทอทหารนอนหนู
ทนนะฮะ
คือเรารู้ทอทหารนอนหนูใช่ปะคะแต่เวลาเรา
ทนก็เป็นแค่ชายหนึ่งคนที่มีชีวิตธรรมดา
อ่าน
ทน
อ๋อนั้นโทษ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 
มีใครกด ภาษาไทยเก่งบ้างอะมันมีหนูสะกดไม่เป็น
เดี๋ยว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 นี่ไง พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่นี่ก่อนโตนวลน้องนางน้อง นวลน้องนางคงนวลน้องคงน้ำตานอง เพราะต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปแกะเดี๋ยวไปแกะ
อันนี้บทสวดทำนองอะไร
เพลงเพลงเพลงแรปเพลงแรป
อ๋อเพลงเหรอ
ครับ
โทษ
ก็ off to my other episode
เอ อเพลงนี้ก็ต้องร้องนะมันกำลังดังใน TikTok
มันมันฮิตมากเลยค่ะใน TikTok
โอเคโอเคเอ้ยพี่นิวพี่นิวเอ้ยโอ้โอ้โห เอ้ยพี่นิวพี่นิวเอ้ย
เออ
เว็บบอกเว็บบอก
นิลินทำได้หรือเปล่าเวฟหน่อย
โอเค อันนั้น effects เหรออันนี้
Yes
เอฟเฟกต์
หรือต้องถ่ายกับลิซ่า
อ๋อแล้วมันมีเพลงอีกอันหนึ่งที่ฮิตอะแม่ใน TikTok
เออเอาไปเหอะ TikTok ปวดหัว
<laughs>
พัน
พี่หนิงก็เล่นอยู่เหอะ TikTok อ่ะ ใช่ไหมแม่ใช้แม่ใช้โปรโมทดีโอเคเห็นอยู่
ไม่ ก็เรา
เดี๋ยวที่หนูเต้นดู
ไม่เราเล่น TikTok เพราะอะไรนิว
เพราะอะไร
ได้นะ
อ่ะ
ห้ามนิวนี่ห้ามพูด
ไม่ได้จะพูด
ห้ามพูดนะ
ไม่พูด
ใช่ป่ะนิว
รู้กันแค่นี้อะไรนะแม่
เรารู้กันแค่นี้นะใช่ป่ะนิวนิวคิดเหมือนพี่ใช่ป่ะ
รู้กันแค่นี้ อ่ะฮะ อ่ะนิว get แล้ว
เออ ใช่ป่ะ ต้องเล่นนะต้องเล่นนะ
เออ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  เข้มไม่เล่นน่ะเธอเปิดสิ
โอ้ยไม่เอาบอกแล้ว
เฮ้ยใครอะไรไม่เอาใครไม่เอาอะไร
ดูเปิดคลิปอันนี้แล้วแล้วมันมันมีโฆษณาเข้า
จริง เธอต้องเล่น TikTok นะเธอมีหรือ เปล่า
แม่อย่าเอาเสียง
เออ นี่งง
ทำไมมันมี bug Oh my god is that a
โอ้
ปะ
จริง
มุกไม่มาแน่เลยอะ
งง เออเดี๋ยวว่านางไม่น่ามา เพราะว่าเห็น
เนาะ
ในอันนั้น on อยู่ประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ไม่รู้ที่แล้ว อืมมีคนถาม
นั่งทำอะไรอยู่นะ
ไม่รู้นางทำอะไรอยู่ แต่ว่านิวอะทักไปเพราะว่านิวอยากกินซีฟู้ด <laughs> นิวอยากกินปลาหมึกนางก็เลยแบบมุกซื้อที่ไหนวะบอกอ๋อร้านอันนี้ที่เราไปกินเธอจำได้ไหมเข้มที่เราไปกินกันที่บ้านในหม่งอะใช่ป่ะของของ
อ่า
ของของพี่
เทปสดๆของพี่ปลาของพี่ปลา
ของของพี่หมง ใช่แต่ว่าพี่ปาเขามาขายที่กรุงเทพแล้วใช่ไหม เห็นเขาขึ้นไอจี
เห็นว่างั้นครับเห็นเห็นบอกว่าขายที่กรุงเทพแล้วครับ
เออ เออต้องไปตามรอย
อ้าวแล้วนี่คืออยู่ที่ต่าง มุกอยู่ต่างจังหวัดเหรอมุกไม่ได้อยู่กรุงเทพเหรอ
อุ๊ยอันนี้ไม่รู้อ่ะแม่ แต่ว่าเขาว่ารับอาซีฟู้ดมาจากระนองไงที่บ้านเขามาขายที่กรุงเทพ
อ๋อ
อืม นี่มีคนบอกว่าเข้มลงโปรโมทเผาขนเยอะๆหน่อยอ๋อเพิ่งลงไปจ้ารู้หน้าไม่รู้ใจ <laughs> เออแต่จริงปะทุกคนสงสัยนะตอนลงอ่ะนี่ยังแบบเป็นคนขี้เสือกเลยอ่ะก็เลยให้คุณแนนที่เป็นผู้จัดการนิวบอกคุณแนนทักคุณตั้มไปสิใครทำอะไรเข้มไม่พอใจอ่ะใครเป็นไรอ่ะ
อ่า
เข้มเข้มโมโหใครวะ ขาเสือกจ้ะแล้วแล้วตอนตอนที่นิวบอกพี่แนนใช่ปะพี่แนนบอกว่าอ๋อกูพิมพ์ไปแล้วจ้ากูพิมพ์ก่อนที่มึงจะบอกกูอีก
เอ้ย <laughs>
<laughs> ทุกคนพร้อมใจกันแบบเผือกมาก
เอ้า นิวมีผู้จัดการด้วยเหรอ
มีผู้จัดการแม่หนิงคอยรับงานงานก็คือสามเดือนมีหนึ่งงาน
งั้นอย่างนี้ต่อไปนี้ติดต่อนิวเล่นละครก็ต้องไปติดต่อผู้จัดการดิ
อ๋อไม่ต้องพี่หนิงพี่หนิงทักมาเลยถ่ายพรุ่งนี้เลยปะล่ะได้นะ
ฮะ
ได้เลย เพราะเดี๋ยวคุณปรินจะต้องโปรโมทอ่าเขาเรียกนะงานเปิดตัวโรงแรมใหม่นะก็ต้องมีนักข่าวไปแล้วหนึ่ง
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวจัดซีนให้จัดซีนให้ตัวเองนะไม่อะไร <laughs> มีคนบอกชวนการ์ตูนเออการ์ตูนที่มาโปรโมทเผาขนหน่อย
เออก็
ทำทำไมทำไมไอตัวคอมเมนต์ของผมอ่ะมันมันไม่วิ่งอ่ะ มันมันนิ่งเลยอ่ะ
อุ๊ย
มัน
นี่
มันวิ่งเล่น
แม่หนิงเข้มน้องแพรวคนดังน้องแพรวคนดังมาดูไลฟ์เราด้วยนะ
ฮะ คนอาเชิญมาหน่อยดิอยู่ไหนน่ะ
น้องแพรวที่ชอบไลฟ์กับพี่บอลไง เอาจริงปะพี่นายบอกว่า
อืมอ๋อ อ๋ออ๋อ
พี่หนิงพี่นิวพี่เข้มรีวิวพี่บอยปกรณ์หน่อยเอาจริงนี่นี่ นี่เจอพี่บอยปกรณ์มาตั้งแต่สมัยที่ทำงานใหม่ๆใช่ไหมมันมีรูปอยู่รูปหนึ่งแม่สมัยก่อนนะไปทำข่าวใช่ปะเป็นนักข่าวตามกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นรูปนิวเว้ยหัว
เออ
skinhead เว้ยเป็นแบบ เป็นแบบอุบาทนะเป็นจิ้งจกอะแล้วพี่บอยคือหน้าตอบอย่างเงี้ยแล้ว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 หน้าคือแบบไว้หนวดเพราะนางเล่นละครเรื่องนึงกับพี่ สุดกับพี่อะไรนะวิกกี้สุนิสาเจ็ดปะชื่อวิกกี้ปะวันนี้จำผิดปะไม่รู้อะ
เออ
คือหน้าหน้าหน้าพี่บอยก็ไม่ไหวหน้านิวก็ไม่ไหวอะคือหน้า
เออ
ทุเรศทั้งคู่เลยอะแล้วเดี๋ยวเอารูปให้ดูวันหลัง สภาพตัดไม่ได้เลย
เออน้อง น้องแพรวบอกว่าน้องแพรวเป็น เอฟ ซี พี่เข้มด้วยโอ้ยขอบคุณค่ะเอาแล้วเกี่ยวกันอีกวะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆของเข้มดูดูอันนี้ไม่ได้เลยอะครับขอบคุณครับเข้ม เอฟ ซี ของ เอฟ ซี คุณแพรวนะครับผมเข้าไปดูในหน้าฟีดบ่อยอยู่
เข้มส่งคำขอมาให้แม่หนิงหน่อยเร็วๆมาไลฟ์กันเอ้ยไม่ใช่เข้ม
อืม
ผมทำไม่เป็นเลย
น้องแพรวน้องแพรว
แล้วแล้วไอไอตัวคอมเมนต์ของผมอ่ะมันหยุดนิ่งเลยใช้ครีมอะไรรู้เข้มอยู่แค่นั้นจบเลยนานเลยอ่ะ
เอาทำไมอะเข้มเข้ม
เลื่อนเลื่อนบ่อยมากแล้วครับมันมันไม่ขึ้นอ่ะ
ของใคร
ของฉันก็ค้างตอนแรกแต่ตอนนี้ไม่ค้างแล้ว
ทำไมทำไมน้องน้องแพรวกดเข้ามาส่งคำขอเข้ามาหน่อยสิคะ
น้องแพรวส่งคำขอมาให้แม่หนิงหน่อยเร็ว อ่ะคุณเข้มต้องออกไปก่อน
เอาเข้มหลุดอ่ะ
และและเดี๋ยวนางเข้ามาใหม่เพราะคอมเมนต์มันค้างแม่ น้องแพรเป็นสารานุกรมดาราไทย
อ๋อ น้องแพรวส่งส่งส่งคำขอเข้ามาหน่อยดิลูกน้องแพรวใช้ชื่อว่าอะไรอ่ะในคำขออ่ะ
น้องแพรวเป็นคนหลายใจส่งคำขอแล้วค่ะนี่ไงนางบอก ลอยลอยสองพันแพรว
ใช้ชื่ออะไร ลอยลอยสองพันแพรวอ่ะเดี๋ยวหาก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเออทำไมไม่มีอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเวลาเขาส่งคำขอเรากดตรงดูตรงไหนวะนิว
อ่าแป๊บนึงนะแม่สมมติเขาส่งคำขอใช่ไหมอ่ากดตรงที่มันเป็นรูปที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล้องที่เป็นกล้อง
บวก
อ่ะที่อ่ะที่เป็นบวกใช่แม่ที่เป็นบวกที่เป็นกล้องวิดีโออ่ะ
โอเค
ที่ไม่มีดารา
เพราะว่าตอนเนี้ย
แล้วน้องแพรวใช้ชื่อ
ลอยลอย underscore
น้องที่ออก ที่นั้นไม่มี
อะไรนะแพล
เดี๋ยวนะลอยลอย L O Y เหรอ
L แล้วลอยลอยสองพันใช่ฮะ L O Y L O Y สองพัน underscore แพลว
คนว่าเอาแต่เติมเงินทองเงินทองที่ก็ไม่หาหน้าที่ของมันดู
น่าจะชอบเพลงนี้มาก
จะไป
นี่เล่นจริงจังอ่ะ
นี่ลินจริงจังมากนี่ลินกำลังนั่งหัดฟังอยู่เนี่ย ถึงขั้นบอกว่าให้บอกพี่เข้มว่ามาหัดร้องเพลงนี้ด้วยกัน
เฮ้ยมาแล้วอะไรใครมุกดามุกดามาแล้ว
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เข้ม
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เข้มคะพี่บปกรณ์พูดถึงพี่เข้มด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่บอยพูดถึงว่าอะไรเมาซี
ค่ะพี่
น้องแพรว
ก็คือแพลวถามพี่บอยว่าพี่บอยรู้จักพี่เข้มหัสวีไหมพี่บอยบอกว่ารู้จักค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ส่งไป
อืม
ดีใจจัง
เขา
เหรอ
ค่ะ
แล้วระหว่างบอยปกรณ์กับอ่าคุณเข้มหัสวีน้องแพรวชอบใคร รักใคร
อ๋อ
อ่า
<laughs> เอ้ยเขาเขาโยกมาช่องนี้เขาต้องเป็นของเราปะวะ
อ่า
พี่พี่เข้มค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่บอยเธอมาฟังไว้
น้อง
มาฟังไว้
น้องแพรวอยู่เป็นน้องแพรวอยู่เป็น
ค่ะ พี่เข้มคะพี่เข้มรีวิวพี่บอยปกรณ์หน่อยค่ะ
น้องแพรว เออพี่เข้มรีวิวพี่บอยปกรณ์หน่อยสิ
ที่โอ้ตอนนี้ตอนนี้ละคร กำลังกระแสดีเลยใช่ไหมครับบาปยุติธรรมใช่ไหมครับอะไรนะอายุติยุติธรรมเลยใช่ไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ บาปอยุติธรรมค่ะพี่
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
เออบาปยุติธรรมหนึ่ง
ดัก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 ดีครับชอบครับ
ใช่ค่ะพี่ เราเคยเจอพี่เข้มที่สุราษฎร์ด้วยค่ะที่งานโตโยต้าค่ะตอนเล่นเกม
อืม
แพรวขึ้นไปเล่นกับพี่เข้มด้วยเหรอ
ที่ผ่านมาเหรอครับใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
หรอ
อืม
อ๋อแล้วเป็นไงมั่งได้เงินพี่เข้มไปกี่บาทอ่ะที่เราแอบล้วงกระเป๋าเขา
<laughs> ได้เป็นของรางวัลได้เป็นของรางวัล
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ได้เป็น
ใช่ค่ะ
นี่แพรวนอกใจพี่บอยนะ
แบบ
มีแต่คนบอกแพรวนอกใจพี่บอย
ไม่ได้ทำใจนานค่ะพี่ พี่เข้มคะพี่เข้มเหมือนพี่ไม้ภัทรเดชเลยค่ะ
เหมือนไหมครับ
อ่าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอยู่เข้มพูดถึงไหมอยู่อีกคนพูดถึงอีกคนแล้ว ไม่แต่ว่าฉันชอบน้องแพรวมากนะเพราะน้องแพรวสร้างประสบการณ์ในการที่เร็วไหมไลฟ์กับนักแสดงช่องสามใช่ไหมมีพี่บอยเป็นคนคนนี้แต่ว่ามาชื่นชมมิกบ้างชื่นชมดาราช่องเจ็ดบ้างอย่างนี้เออฮะ
ครับ
แพรว เธ เป็นคนที่แบบ
ก็
ใจถึงพึ่งได้
ผมเพิ่งผมเพิ่งดู
ค่ะ
ก็ถึงบอกไง
ที่ที่คุยกับพี่พุทธอะครับเหมือนเหมือนเพิ่งดูไปเมื่อวานมั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เออ
ค่ะพี่หนิง
นี่
เฮ้ย
ค่ะ
ยุได้แบกช่องแล้ว
เออเอาเอาเอา
พี่หนูคะ แพลรอดูบ่วงวิมาลานะคะถ้าถ่ายเสร็จนะคะ
อ่า
กับ เห็นไหมแพลวยังจำได้เลยว่ามีละครเรื่องบ่วงวิมาลาคนบางคนเขายังจำไม่ได้เลย
ค่ะแล้วก็ ต่อจากโซ่เวรีไหมคะพี่
เลิศนี่ ไม่เสียชื่อสารานุกรมดาราไทยก็คือได้ดูปีนี้ปีหกสี่ใช่ไหมได้ดูปีหกเจ็ดน้องแพรวรอดูได้เลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แป๊บเดียว
ค่ะค่ะ
นานไปปะ
หกเจ็ด
นานไป
นานไปแล้วโอ้
ค่ะ
ใกล้
ขอโทษ
พี่พี่เข้มคะ
ปิดแล้วนี่ใช่ไหมครับ ครับ
ค่ะ พี่เข้มครับพี่เข้ม
ครับ
หนูอยากขออะไรพี่เข้มอย่างหนึ่งค่ะอยากให้พี่เข้ม อวยพร อวยพร เพื่อนหนูหน่อยค่ะ
<laughs> อ่าปล่อยพอแล้ว
อวยพรให้พี่บอยปกรณ์หน่อย
ฮะ
อ๋อพี่พี่พี่บอยเพื่อนเพื่อนพี่แพรวเหรอครับ อ๋อ โอเคโอเค
เออเอาสิเอาโอ้ยหน่อยเออเขาเป็น
เว้ยเว้ยเนื่องเนื่องเนื่องในอะไรครับ อวยพรปกติแล้วกันนะหรือหรือว่า
เรื่อง
เออต้อง
ไงฮะ
ค่ะ
อวยพร
ครับ
เพราะเขาคือ
ค่ะ
ขออนุญาตอวยพรให้พี่บอยเพื่อนพี่แพรวนะครับ เอ่อปลอดโรคปลอดภัยแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
สาธุ เออ นี่แพรวแฟนคลับพี่บอยเนี่ยเขาแท็กพี่บอยกันเต็มเลยนะบอกว่าแพรวนอกใจพี่บอยปกรณ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้นอกใจค่ะพี่
หรอ
ช่วงนี้เหงาค่ะพี่
อ๋อช่วงนี้อ่ะนี่ใครเป็นที่หนึ่งในใจแพรวใครเป็นที่หนึ่งในใจแพรวตอนนี้ดาราไทย
อืมพี่บอยค่ะ
อ่าอ่าเขาเป็นเพื่อนกันนะเนาะอันดับสองอันดับสองใครอันดับสอง
พี่ปั้นจันค่ะ
อ่าพี่ปัญจันอ่าเขา train มาดีเขา train กันมาดีอันดับสามอันดับสามอันดับสาม
นี่
อันดับสามก็พี่ พี่เต้ยพงษ์ค่ะ
อ่าพี่เต้ยพงศ์เอาละแพรวสร้างตำนานอีกแล้วแพรวสร้างตำนาน
<laughs> เอ้ยยังไม่ถึงเราเลยเหรอเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย
อันดับสี่ อันดับสี่เฮ้ยอาจจะเป็น top five อันดับสี่แพรวชอบใคร
อ๋อพี่พี่เข้มค่ะ
อ่า
อืม แล้วพี่พุทธอ่ะพี่พุทธวันวันก่อนเนี่ยพูดถึงพี่พุทธ
เอา เออ พี่โป๊ปอีกอ่ะ
ใช่ค่ะพี่
พี่พุทธก่อน
โป๊ปพี่พุทธ
แล้วค่อย
เออ พี่อเล็กอีก
อืม
ใช่ค่ะ
เออ
แพรว แพรวสมมุตินะสมมุติตอนนี้พี่เข้มไม่อยู่ตรงนี้พี่นิวไม่อยู่นี้แล้วคุยกับพี่แค่สองคนเอาจริงๆชอบสุดในประเทศไทยเลยชอบใคร
ค่ะ ค่ะ ชอบพี
สมมุติไม่มีใค่รฟังเลย
ชอบพี่เข้มค่ะส่วนมากเมื่อก่อน
แพรวเธอเป็นคนไม่จริง เธอเป็นคนปลอม
ค่ะ ค่ะพี่นิวหนวดคะพี่นิวหนวดรู้จักพี่ปอมแปมไหมคะ
รู้จักรู้จักเคยเจอสี่ห้าทีจ้าแต่เขารู้จักพี่ปะเนี่ยไม่รู้นะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทำไมจะบอกอะไรจะบอกอะไรได้ได้ไปเล่นเกมกับพี่ปอมแปมหรือเปล่า
ก็ได้ค่ะได้เล่นแบบในไลฟ์ค่ะพี่
อ๋อในไลฟ์เนาะแล้วหนูทายถูกไหมเนี่ย
เคยถูกค่ะ
อ๋อทายทายทายถูกอยู่เนาะนี่ถ้าสมมติเราเห็นแพลวจีบคนอื่นมาเยอะแล้วถ้าสมมติจะให้แพลวจีบเข้มบ้างอ่ะ เออสมมติว่าหนูเป็นมุกดาในละครโซ่เวรี หนูสวมบทเป็นมุกดาให้หนูจีบเข้มหนูจะจีบยังไง
ค่ะ ค่ะ
เอาซิลองซิ
ก็ จะแอบจีบค่ะ
อะไรนะอะไรนะครับ
อะไรนะหนูหนูหนูทำอะไรนะ
แอบจีบค่ะ
แอบจีบ
จีบจีบค่ะ
แอบจีบพี่เข้มค่ะ
ฮะเมื่อกี้น้องแพรพูดอะไรนะฮะ
แอบจีบพี่เข้มค่ะ
อ๋อแอบจ
ใช่ปะ
ค่ะหียอกค่ะหยอกหยอกหยอกค่ะ
บ อ๋อหยอกหยอกเหรอ เออแพรเป็นคนไม่จริงใจจริงด้วยอ่ะที่พี่ประจันชอบแซวอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่คะพี่
ทำไมมีคน พี่นิวทำไมคนแอบพี่เข้มเยอะจังเลยอ่ะ
พี่คะพี่
อะไรนะฮะ
ทำไมคนแอบจีบพี่เข้มจัง
เดี๋ยว
อ่ะแม่รู้อะไรมาอีกแล้ว
ใส่ฟิลเตอร์หน่อยค่ะ
แม่รู้อะไรมาอีกแล้ว
<laughs>
อุ้ยพอบอกว่ามีคนแอบจีบพี่เข้มเยอะจังหน้าเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้
อ่ะ
น้องลินลินสวัสดีค่ะใจเย็นๆค่ะน้องลินลินพี่หยอกเล่นค่ะน้องลินลิน
เอาแล้ว เจอแน่แพลวเจอนิลินแน่
พี่แค่ว่ามีแฟนจนกว่าหนูจะมีตอนโต
พี่แค่ไม่มีครับ
เออค่ะ
ถ้าหนูยังไม่มี หนูยังไม่มีแฟน
เดี๋ยว
น้องนิลินคะน้องนิลินรีวิวพี่บอบกรหน่อยค่ะ
เฮียบอยขายไส้กรอกไงของน้องนิลินอ่ะ
ที่อยู่ข้างโรงเรียนหนู
ใช่
ป้ายมันยังอยู่เลยแม่ไปดูเลย
เออเฮียบอยชอบทำไมนะ
เฮียบอยชอบแกล้งหนูกับแสน
เออเฮียบอยชอบแกล้งนิลินกับแสนดีแล้วมีอยู่วันหนึ่ง
อ๋อ
มันก็มีรูปที่มันมีรูปบอยปกรณ์อ่ะน้องบอยอ่ะเขาเป็นพรีเซนเตอร์ขายไส้กรอกซีพีใช่ป่ะให้ต้องให้นิลินเล่าแล้วนิลินมาตะโกนบอกนิลินก็นึกว่าเฮียบอยมาอยู่ข้างโรงเรียนเขาจริงๆอะไรเงี้ย
โอเคค่ะคือ ก็คืออย่างนี้คือ
อ๋อค่ะ
วันแรกตอนที่มันมีเอ่อรูปเฮียบอยอะค่ะตรงใกล้ๆโรงเรียนหนูมันจะมีโรงเรียนหนูมันจะมีคาเฟ่เอ่อ Little Cafe อะค่ะแล้วมันจะมีรูปเฮียบอยอยู่ข้างๆแล้วคือที่โรงเรียนแสนดีก็มีไงแม่แล้วก็วันนั้นไปบ้านแสนดี ก่อนล็อกดาวน์อะแม่แบบนานมากแล้วแล้วหนูก็ไปคุยกับแสนดีอยู่มีป้าย อยู่มีป้ายเฮียบอยขายไส้กรอกอยู่ตรงโรงเรียนอยู่ป่ะเขาบอกมีมีมีแล้วเสร็จหนูก็บอกเฮียบอยอีกคนนึงไปหนูบอกเฮียบอยแบบนี้ก็นึกว่าเฮียบอยมาที่โรงเรียน
เออก็เลยเข้าใจว่าบอยบอยอ่ะบอยอ่ะมาที่โรงเรียนนิลินเพราะอยู่ๆนิลินก็ตะโกนบอกว่าแม่แม่แม่เฮียบอยขายไส้กรอกอยู่ที่โรงเรียน
นึกว่าวันใหม่
สรุปคือ standee
สรุปคือ standee บอยเออ
เอ โอ้โหน้องแพลวมี standee พี่บอยไหมเนี่ย
อ๋อไม่มีเลยค่ะพี่
อ๋อไม่มีหรอนี่แต่เธอสร้างปรากฏการณ์แรงมากเลยนะแม่แม่รู้เปล่าเข้มรู้เปล่าเขาไปจีบใครนะมิกอะต่อหน้าโบอะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ออกตัวออกตัวเลยว่าชอบมิกทองระยาต่อหน้าโบเมลดาเขาทำมาแล้วนะน้องแพลวเนี่ย
เอางี้ แพลวพี่ถามจริงๆตอนเนี้ย
ค่ะ ได้ค่ะ
เลือกอะ ระหว่างพี่เข้มกับพี่มิกอะ ตอนนี้จะจีบใคร
จีบพี่เข้มดีกว่าค่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วถ้าพี่มิก
ค่ะ
แล้วถ้าพี่มิกอยู่ในไลฟ์ด้วยอะ
ก็ งอนพี่มิกค่ะหยอกหยอกค่ะหยอก
<laughs> หยอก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  นี่เดี๋ยวพี่เข้มจะมีละครเรื่องใหม่เผาขนนะน้องแพลวรู้เปล่า
ค่ะ
รู้ยัง
รู้ค่ะรู้คู่กับพี่การ์ตูนนชชาค่ะ
อืม
ค่ะพี่เข้มคะพี่เข้มชอบพี่เวียไหมคะ
เธอรีวิว
อะไรนะครับ
อ่า พี่เข้มชอบพี่เวียไหม
ชอบพี่เวียไหมคะ
ชอบครับ
พี่เวีย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
นี่
น่ารักใช่ไหมคะ
ครับพี่เวียนั่น
ดูเป็นคำถามเป็นพี่เวียอ่าพี่พี่เวียชอบพี่เข้มหรือเปล่าดีกว่า
<laughs>
ค่ะ
ละเล่นละเล่นหยอกหยอกกัน
ค่ะ
อ่ะอยากให้น้องแพรวรีวิวละครเผาขนหน่อยมี
ค่ะ
teaser ออกแล้วนะรีวิวหน่อยสิ
เห็นกางเกงในแดงผมปะ
ค่ะบูมากเลยค่ะ
พี่พี่แพรวเห็นกางเกงในแดงผมไหมครับ เห็นไหม
<laughs> เห็นค่ะวะ
เห็นไหมเอาดีๆเห็นไหมเห็นไหม
สี
เห็นใช่ไหมครับ แดงปะแดงปะมันมันมันแดงปะเดี๋ยว
เห็น
มันมันดีไหมครับ
ดี
<laughs> โอเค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  เราจะได้แบบ
พี่เข้มขอขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ไม่ใช่
ถ่ายรูปเหรอเอาแล้ว
พี่นิงขอถ่าย
นิวเรา
อ๋อเอาแคปเหรอ
อ๋อเอาแคปเหรอโอเค
ค่ะ ค่ะ
เออเลิ
ขอบคุณค่ะ
ศ ขอบคุณค่ะเข้มไหนอ้อนน้องหน่อยสิน้องดูละครดูหลายๆช่องเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้เขามาดูละครเราเร็วๆสิบสี่พฤษภาคมนี้
อืม ครับช่วยกันสนับสนุนกัน <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ออนออนวันไหนนะพี่
สิบสิบสี่ป่ะใช่ป่ะไม่รู้เฮ้ยจำไม่ได้นะอ๋อใช่สิเพราะว่าอ่าทะเลเดือดจบวันอาทิตย์นี้ละครเราต้องมาศุกร์หน้าวันที่สิบสี่ สิบสี่พฤษภา
อ๋อ สิบสี
เดี๋ยว่ถามเซน ถามฝ่ายเซ็นเซอร์ช่อง
เลยเดือดใกล้จะจบ
ละละคร
เฮ้ยมันมีตอนนี้กี่โมง
อ๋อทะเลเดือดจบแล้ว
ตอนนี้กี่โมง
สองทุ่มครึ่ง
โอ้ my god ตอนนี้เดี๋ยวรีโมทรีโมท
อะไรเป็นอะไร อะไรแม่
นางติดทะเลเดือดอยู่
เออค่ะ
อ๋อ
นี้ลินจบแล้ว
ดีๆแม่
ติดพี่หลุยเฮดนะคะพี่หลุยเฮดดาสั้นนะคะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วแต่ละครพี่เข้ม on air ต่อทะเลเดือดนะ
อ่า
มามีไม่บอกมันจะดูทะเลเดือดบอกให้บอก
เอา เฮ้ยแฟนกับช่องเจ็ดอ่ะ
พี่นิวเหนื่อยค่ะจุ๊จุ๊ค่ะพี่บอยไม่รู้จุ๊จุ๊
ไม่จริงหรอกเดี๋ยวฉันจะไปฟ้องพี่บอยเดี๋ยวพี่จะไปฟ้องพี่
ตอนที่แค่
เจ้า
บอย
แบบ
อืม
อ่ะสรุปเข้ม
ไปก่อนนะคะพี่เข้มฝันดีค่ะ
ฝันดีนะครับ
อ่ะโอเค bye bye แพลแพลจะไปแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะคุณแม่บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะพี่หนิงฝันดีนะคะพี่นิวฝันดีค่ะพี่เข้มฝัน
ออก จบจบ
ฝันดีค่ะบ๊ายบาย
ฝันดีครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ
แพลเจอกันจ้า
ค่ะคิดถึงนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเค นี่ไงพอพี่บอยจะไลฟ์ไงนางไปหาพี่บอยแล้วตอนเนี้ย
อ๋ออ๋อ
นะไปหาพี่บอยแล้วนะ
แซวเพื่อนพี่บอย
เออทะเลเดือดจบแล้วดูไม่ทันเดี๋ยวทะเลเดือด on air จบแล้วก็เป็นเผาขนของพี่เข้มต่อ
ตอนกี่โมง
ครับ
เผาขนก็เวลานี้เหมือนกันค่ะ
มันกี่โมง
เผาขนมันอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอ
เสาร์อาทิตย์ ใช่ครับอาทิตย์หน้า
อ๋ออันนี้
เผาขนมันวันศุกร์หน้าไม่ใช่เหรอศุกร์สิบสี่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะแม่ใช่ศุกร์สิบสี่เพราะว่าทะเลเดือดจบวันอาทิตย์นี้นิลินทะเลเดือดจบวันอาทิตย์นะอย่าลืมดูนะลูก
เออพรุ่งนี้ก็ดู พี่เข้มค่ะเอ่มเพลิงปริศนามันเอ่มออกวันไหน
เพราะมันอาจารย์อังคาร
เอ่อ พี่หนิงอย่าเพิ่งสิ ให้เข้มตอบอยากรู้ว่านางรู้หรือเปล่า
โมงอะคะ
อะไรนะฮะ
กี่โมงอะคะ
เพิ่งปริศนาสองทุ่มครึ่งมั้งครับ
มันกี่โมง โอเคสองทุ่ม
แล้วเผาขนอะ
พี่พี่ดูแค่ละครตุ๊กตาดูแล้วก็นอนไม่หลับกลัวผี
หนูก็นอนไม่หลับต้องให้กด
เข้าโกดังแล้วใช่ไหมคะ
ละครตุ๊กตา
คะ
ใช่ไหมเข้าไปในโกดังแล้วใช่ปะ
มันไม่ใช่โกดังมันคือโรงงาน
อ้าวโกดังกับโรงงานไม่เหมือนกัน
มันโรงงานที่มันไฟไหม้ ที่มันไฟไหม้
อืม
ที่หนูติดอยู่ในนั้นน่ะแล้วหนูก็
อืม
น้องเก่งมากเลย น้องเก่งสุดๆไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ทำไมหน้าทำไมหน้าน้องมันบานอย่างเงี้ยเนี่ยมัน
หนูไม่รู้หนูอวบเลยอะ
ดูดิ
Sorry. Mommy, I'm just fat.
กำลังโต
I'm sorry.
น้องกำลัง โตน้องกำลัง
I can't help it.
โต
You have to look at my little um little roommate at school.
พูดว่าอะไรวะ
มันไม่ต้องไปดูเพื่อนหนูก่อน
ให้เข้มแปลให้เข้มแปลนี่นี่ speak ค่ะลูก
เข้มแปลดิน้องพูดว่าอะไร
speak ลูก
น้องบอกว่าให้ให้ไปดูเพื่อนน้องก่อนมีมีมีอวบกว่านี้อีก
Like I have a dog. อ่าฮะใช่ มามีต้องไปดูเพื่อนหนูก่อน Um you have to see my room room classmate in school, otherwise you won't know if I'm too fat.
อ๋
อืม
ก่อน
อ
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละ ยังไงนะนิลินบอกว่าอะไรนะเข้มนิลินบอกว่าอะไรนะ
<laughs> อะไรคอฟ Coffee Mate Coffee Mate อะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจ
หนูบอกว่าเออหนูบอกเข้าไปดูเพื่อนก่อนเพราะว่าใน
อยากกินกาแฟเหรอ
classmate ถ้า classmate ภาษาไทยมันเพื่อนที่โรงเรียนเขาแบบ อย่างนั้นกันหนูอะ
เฮ้ยแต่หน้ามันอ้วนขึ้นจริงๆนะ แบบถ่ายละครเสร็จยิ่งถ่ายยิ่งบานอ่ะ
นี่ไงนี่ ไงนี่ไง
Sorry.
teaser มาแล้วนี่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  teaser
นี่กางเกงในแดงอืม
ไหนกางเกงในแดงตรงไหนอ่ะ
เลยไปแล้วโดด
ไม่มีไม่มี
โดดตึกโดดตึก
หนูเห็น
ดูเห็นดูเห็นตอนโดดตึก
เฮ้ยแต่หล่อว่ะ เฮ้ยแต่หล่อว่ะว่าไม่ได้นะ
เข้มเหรอแม่เข้มเหรอแม่ที่หล่อ
เข้มดิหล่อดิ
อ๋อโอเคนึกว่าแม่จะมีแบบออฟชนะพลมาแซงซะหน่อยเป็นมุก
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ หล่อ
เดี๋ยวรอพี่ตูนเขาตีลังกาอะไร ที่เขายิงรถสีเหลือง
โอ้ยพี่พีทเล่นด้วยอ่ะ
นี่ ใช
พี่พีท่
พี่
เล่นด้วยเล่นด้วย
ลุงพีทเล่นเออ
ตูม นี่เป็นไง
เขาผุดเร็ว
นี่เป็นไงเบิร์น
รับรองทวิตเตอร์แม่วันแรกอ่ะ
เออเบิร์น
เดี๋ยวเราจะไปช่วยปั่น
แต่หนูไม่มีทวิตแม่แม่ยึดโทรศัพท์หนูแล้วหนูจะเล่นทวิตได้ไหมล่ะ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ให้วันหนึ่งไปช่วยปั่นทวิตพี่เข้ม
เออไม่ใช่ปั่นโอ้ยแต่แฟนคลับน่ารักมากเลยนะตั้งแต่วันที่ไปสนามข่าวบันเทิงแล้วว่าวันแรกอ่ะก็คือติดเทรนด์
มันมี
น่ารัก
อ่าฮะ
สองแท็กเลยโอ้ยขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับเข้มหัสวีร์ด้วยนะฮะ
มาก น่ารักมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
น่ารักมากๆครับ
ช่วยกันแบบว่าปั่น
ขอบคุณแฟน คนแต่กับช่องเจ็ด
ครับ
อืม
คุณค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับนิรินทร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณแฟนคลับพี่หนิงนะครับขอบคุณแฟนคลับนิวหนวดที่มีอยู่สองคน เออยังยังไม่ดูเต็มเต็มเลยอะทริปทริปบุญอะทริปบุญอะสรุปทริปบุญหรือทริปบาปนะแม่นะ
โอ้โหที่บุญที่บุญ
ไม่นิวเรารู้เปล่าถ้าวันนั้นไม่ตัดสินใจไปอ่ะไม่ได้ไปอีกยาวเลยนะเพราะหลังจากวันนั้นโควิดก็ระบาดเลยนะเข้มถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
หลังวันที่ไปอ่ะเออพอต้นเดือนปุ๊บอ่ะโอ้โหคราวนี้ก็หนัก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 มาเลยอ่ะ
แต่
พี่นิวคุย
วูดวิดมาตลอดพระคุ้มครอง
เออ
ชั่วตลอดชั่ว
แล้วก็ตกอะไรรู้ป่ะ
ดวงคงจะได้ไป
ลอตเตอรี่อ่ะ เลขวันเกิดยายเจ็ดสามออกเจ็ดสอง
แม่ ให้หวยแล้วค้างเลยเหรอ
ฮะ
มันค้างแม่มันค้างให้หวยแล้วค้าง
ไม่ใช่ ยายอ่ะ
อ๋อซื้อเจ็ดสามออกเจ็ดสองเฉียบ
ใช่
อายุยายผม
ยายยายอายุเจ็ด
ใช่ไหม
อ๋อ
เออใช่
อืม อ่ะเนี่ยดวงคนจะไม่ถูกแน่
แยกย้ายกันไปนอนไหม
โอเคครับ
ได้แม่เดี๋ยวมาเมาส์ใหม่
ไว้
เดี๋ยว
ไว้มาไลฟ์กันใหม่เนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาหาเหยื่อใหม่เดี๋ยวมาหาเหยื่อใหม่
โอเค
ได้พี่เคม
ได้ เข้มดูแลตัวเองนะพี่หนิงดูแลตัวเองนะ
บ๊ายบาย
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นิลิน bye bye เจอกันสวัสดีครับทุกคน bye bye ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
น้องฝันดีครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เข้มน้องจะโทรไปหาแป๊บหนึ่งโอเค
โอเคครับ
ครับ